ในตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี เราจะได้เห็นถึงวงการเกมที่ก้าวกระโดดมาก ถ้าใครอยากจะฟังประวัติศาสตร์วงการเกมขนาดย่อเนี่ย ผมได้เล่าไปบ้างแล้วในคลิปเกมสถานวงการเกม และเราก็จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจาก Donkey Kong ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มาถึงในยุคที่เรามี Unreal Engine ห้า ที่ โอ้ ว้าว ในเวลา สามสิบ ปี มันอาจจะฟังดูนานนะ แต่ถ้าเทียบกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากภาพพิกเซลไปเป็นกราฟิกแบบมิติที่สวยงามสมจริงขนาดนี้ ผมว่ามันก็ไม่นานนะ และที่มันน่าสนใจก็คือ แล้วจากในตอนนี้ไปอีก สามสิบ ปีข้างหน้าล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมมั่นใจว่ามันจะไม่ใช่แค่กราฟิกเกมละที่จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะลองคิดดูนะ ถ้าวันหนึ่งมันมาถึงในจุดที่กราฟิกในเกมมันสวยเหมือนภาพถ่าย สวยชนิดที่แยกไม่ออกว่าไอเนี่ยมันของจริงหรือกราฟิก ผมก็ยังไม่เห็นประโยชน์ของมันอยู่ดี แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเราจะเล่นเกมกันไปทำไม เพราะการเล่นเกมผมว่ามันก็เหมือนเวลาเราดู ซี จี ไอ Animation นี่แหละ บางอย่างเราก็ไม่ได้ต้องการความสมจริงขนาดนั้น แต่เราต้องการเสพงานศิลปะ เสพการดีไซน์ตัวละครที่แปลกตา และหาดูไม่ได้ในชีวิตจริงมากกว่า ฉะนั้นสิ่งที่คนคาดหวังที่จะได้เห็นจากเกมมากขึ้น มันจึงไม่ใช่แค่การจับจอยเกม และจ้องมองตัวละครที่อยู่ในขอบเขต และข้อจำกัดของจอสี่เหลี่ยมอีกต่อไปแล้ว เราต้องการตัวเลือกในเกมที่มากขึ้น เราต้องการปฏิสัมพันธ์กับตัวละครที่มากขึ้น และเราต้องการเป็นส่วนหนึ่งในเกมมากขึ้น
Fuck you, shithead, fuckface, fuckhead.
สิ่งเหล่านี้ได้รับการคิดค้นขึ้นจากความภาคเพียรพยายามของทีมวิจัยทั่วทุกมุมโลก จนเกิดเป็น Kinect ของเครื่อง Xbox Nintendo Wii หรือ Nintendo Switch ที่พยายามฉีกกรอบการเล่นเกมแบบเก่า ด้วยการให้ผู้เล่นได้มีส่วนร่วมในเกมมากยิ่งขึ้น ผ่านการออกท่าทางโต้ตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเกม รวมถึงกรอบการเล่นเกมผ่านหน้าจอที่ถูกทำลายทิ้ง ผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่า Virtual Reality หรือ วี อาร์ ด้วยการให้ผู้เล่นได้สวมใส่อุปกรณ์ครอบสายตา และมองเห็นฉากแวดล้อมในเกมได้แบบเต็มลูกตา สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งการมาถึงของ วี อาร์ เนี่ย พูดกันตามตรง มันก็ไม่ใช่ไอเดียใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ได้รับการพัฒนามาตลอดระยะเวลาหลักร้อยปี โดยเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ครับ ณ เมืองบาร์นวูดประเทศอังกฤษ ชาลส์ วิสโตน ได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวของพ่อค้าขายแผ่นเสียงประจำเมือง นั่นจึงทำให้เขามีความสามารถทางดนตรี จนสามารถประดิษฐ์เครื่องดนตรีขึ้นมาด้วยตัวเอง ภายใต้ชื่อ Enchanted Lyre แต่คุณวิสโตนเองก็ยังมีความสนใจในเรื่องการถ่ายภาพและการมองเห็น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดค้น Stereoscope รูปร่างหน้าตามันอาจจะดูแปลกๆหน่อย ไม่เหมือนกับแว่น วี อาร์ ทุกวันนี้นะครับ โดยหลักการทำงานของมันก็คือ ให้นำรูปภาพเดียวกัน สองภาพ มาขึงตรึงไว้ที่ไม้ทั้งสองด้าน โดยกึ่งกลางเนี่ยก็จะมีเลนครับ สังเกตว่ามันจะถูกตั้งไว้เบี้ยวๆหน่อย ก็เพราะพอเรายื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ สายตาก็จะตั้งฉากกับเลนนี้ สี่สิบห้า องศาพอดี และสมองของเราก็จะทำการรวมภาพที่เห็นจากตาทั้งสองข้างให้เป็นรูปเดียวกัน บิดเบือนเป็นในลักษณะสามมิตินั่นเอง จนกระทั่งเดินทางมาอีก สิบเอ็ด ปีครับ เข้าสู่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คุณเดวิด บริวสเตอร์ จึงเริ่มนำไอเดียสเตอริโอสโคปมาประดิษฐ์ใหม่ ในรูปแบบของกล่องไม้ยาว สิบแปด นิ้ว โดยอาศัยเลนในการรวมภาพเพื่อดูแผ่นรูปภาพในแนวนอน และก็ด้วยขนาดที่เล็กลงนี่เองครับ ทำให้สเตอริโอสโคปรุ่นนี้สามารถพกพาได้ ถือเล่นได้ และกลายเป็นของเล่นใหม่ ที่ถูกนำมาจัดแสดงในงาน Great Exhibition ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ถึงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหลักร้อยปีก่อน แต่ไอเดียการกระโดดเข้าไปในโลกเสมือนก็ยังคงได้รับการพูดถึงเสมอ และได้รับการตอกย้ำอีกครั้งในหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ ชื่อ Pygmalion Spectacles ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดยเป็นการบอกเล่าถึงเรื่องราวของแดนเบิร์ก ที่พบกับศาสตราจารย์ผู้คิดค้นแว่นไฮเทค ที่สามารถทำให้ผู้สวมใส่หลุดเข้าไปในโลกของภาพยนตร์ และรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านทางภาพ เสียง รสชาติ กลิ่น และการสัมผัส ซึ่งฟังดูเป็นไอเดียบรรเจิดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้นเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี สิ่งที่ทำให้คนเสมือนหลุดเข้าไปในหนัง โดยการสัมผัสแรงลม กลิ่น เสียงก็เกิดขึ้นจริงๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และอุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า เซนโซลามา ตู้ขนาดใหญ่พร้อมบอร์ดนั่ง อุปกรณ์ตัวนี้ได้รับการคิดค้นโดยคุณมอร์ตันไฮลิก เขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ หรือคนทำวิจัยด้าน วี อาร์ แต่อย่างใดครับ แต่เป็นช่างภาพระดับปรมาจารย์ในวงการถ่ายทำภาพยนตร์ ที่วันหนึ่งปิ๊งไอเดีย อยากจะยกระดับการรับชมภาพยนตร์ผ่านหลายประสาทสัมผัส จนเกิดเป็นอุปกรณ์เซนโซรามารุ่นต้นแบบขนาดมหึมา ที่บรรจุทั้งเครื่องผลิตกลิ่น พัดลม เก้าอี้สั่น ลำโพงสเตอริโอ และหน้าจอสามมิติ พร้อมภาพยนตร์อีกห้าเรื่องให้เลือกรับชมกัน เช่นในฉากจำลองการขับรถมอเตอร์ไซค์ในกรุงนิวยอร์ก พัดลมในเครื่องก็จะพัดมาที่ใบหน้า พร้อมกับกลิ่นควัน กลิ่นน้ำมัน หรือร้านพิซซ่าที่ถูกปรุงแต่งขึ้นจากสารเคมี ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆของเครื่อง วี อาร์ ก่อนที่เทคโนโลยีนี้จะได้รับการพูดถึงยิ่งขึ้น และถูกพัฒนาไปใช้ในงานหลากหลายด้าน ผ่านการร่วมลงทุนจากทั้งบริษัทผลิตยานรบอย่าง McDonnell Douglas ที่นำ วี อาร์ ไปใช้ในการทางทหาร ทาง NASA ที่นำมาใช้อบรมนักบินอวกาศ หรือแม้แต่มหาวิทยาลัย Emory University ที่ทดลองนำ วี อาร์ มาจำลองสภาพแวดล้อมของสงครามเวียดนาม เพื่อใช้บำบัดทหารผ่านศึกที่มีภาวะป่วยทางจิตจากความเลวร้ายในสงคราม เมื่อเข้าสู่ยุค เก้าสิบ ช่วงเวลาของตู้โทรศัพท์สาธารณะ เขียนจดหมายรัก เล่นธรรมก๊อต ฟังเพลงเพราะ และอาจขายหัวเราะ นี่แหละคือยุคที่ วี อาร์ ได้บุกตลาดวงการเกมอย่างเป็นทางการ ผ่านบริษัท Virtual Reality Group ที่ผลิตตู้เกมอาร์เคด วี อาร์ ให้คนเล่นได้เข้าไปโลดแล่นในโลกเสมือนในรูปแบบภาพสามมิติ พร้อมชุดหูฟังครบเซต หลังจากนั้นไม่นานทาง Nintendo ก็วางจำหน่ายคอนโซล Virtual Boy ที่ผู้เล่นจะได้รับชมภาพในเกม ด้วยการสอดสายตาเข้าไปในเครื่อง พร้อมรับชมภาพแบบเต็มตาสามมิติ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ work นะครับ ทั้งจากการใช้งานที่ไม่สะดวก แสงสีแดงที่แทงลูกตา และเกมรองรับที่น้อยมากๆ Virtual Boy จึงมีอายุได้เพียงหนึ่งปี ก็ถึงกาลอวสาน พร้อมกับทาง Sega ที่เคยประกาศจะสร้าง Sega วี อาร์ ก็ดันมายกเลิกกลางทาง ด้วยเหตุผลว่าเดี๋ยว วี อาร์ มันจะสมจริงเกินไป ถ้าเกิดคนเล่นเผลอขยับตัวตอนสวมใส่ วี อาร์ อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะอันตราย แหม ซึ่งหลายๆเหตุการณ์ทำให้ วี อาร์ กับเกมตอนนั้นเนี่ย ดูกระท่อนกระแท่นมากครับ ในขณะที่ภาพยนตร์ที่มีพล็อตเรื่องกระโดดเข้าไปในโลกเสมือนกลับบูมมาก และผลิตออกมาให้ดูกันแทบจะปีเว้นปี ทั้งจอห์นนี่ นาโมนิก ที่มีฉากเคนนูรีฟสวมแว่นตา คว้าถุงมือมาควบคุมโลกเสมือน The Matrix จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่กล่าวถึงการกระโดดเข้าไปในโลกจำลอง หรือ Avalon หนังแอคชั่นสัญชาติญี่ปุ่น ที่เล่าถึงเกมออนไลน์เสมือนในโลกอนาคตที่เล่นผ่านเครื่อง วี อาร์ พอเข้าสู่ปี สองพัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังตื่นเต้นกับกราฟิก จี ที เอ ไอ วี Nintendo Wii Kinect หรือการมาของ iPhone รุ่นใหม่ ทำให้กระแสของเทคโนโลยี วี อาร์ เริ่มเบาบางลง แต่ใครจะไปรู้ครับว่าณโรงรถในบ้านหลังหนึ่ง ได้มีเด็กชายอายุ สิบเจ็ด ปี กำลังประดิษฐ์อุปกรณ์เปลี่ยนโลกที่พลิกโฉมวงการ วี อาร์ ไปตลอดกาล และเด็กคนนี้มีชื่อว่า Palmer Luckey ด้วยความชอบในวัยเด็กที่คลุกคลีกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์มากมาย และคลั่งไคล้ วี อาร์ แบบสุดๆ ด้วยการสะสมอุปกรณ์สวมหัวไว้เต็มบ้านมากกว่า ห้าสิบ แบบ แต่จุดบอดอย่างหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นจากอุปกรณ์ วี อาร์ ก็คือมันมักจะมีความใหญ่ ต้นทุนสูง น้ำหนักมาก สวมใส่ลำบาก จะหาซื้อที่ถูกใจก็ไม่มีขาย งั้นกูทำเอง และจังหวะนี้งาน ดี ไอ วาย ต้องมาแล้วครับ โดยการทุ่มแรงจนออกเป็นแว่น วี อาร์ รุ่นต้นแบบ ภายใต้ชื่อ พี อาร์ หนึ่ง สำเร็จในปี สองพันสิบ ที่รองรับการมองเห็น เก้าสิบ องศา ก่อนจะพัฒนาต่อเนื่อง จนเป็นแว่นที่รองรับการมองเห็นระดับ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ภายใต้ขนาดและน้ำหนักที่เล็กกว่า โดยในแว่นต้นแบบรุ่นที่ หก นี่เองครับ ที่คุณลักกี้ได้นำมาเปิดระดมทุนใน Kickstarter และโกยเงินได้หลายล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันสิบสอง ภายใต้ชื่อที่เรารู้จักกันดีก็คือ Oculus Rift ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน บริษัทใหญ่โตมากมาย จึงเริ่มกลับมาจับตาวงการ วี อาร์ อีกครั้ง และคนที่ดูจะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ ก็คือพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่แหละครับ ที่เป็นพ่อบุญทุ่ม อัดเงินกว่า สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เข้าซื้อบริษัท Oculus วี อาร์ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของศักราชการสู้รบของวงการแว่น วี อาร์ ครับ ทั้ง Samsung ที่ออกอุปกรณ์ Samsung Gear วี อาร์ ทาง Valve ที่ไม่น้อยหน้าไปจับมือกับบริษัท เอช ที ซี จนเกิดเป็น เอช ที ซี Vive หรือ Google ครับ ที่ทำให้การเข้าถึง วี อาร์ ง่ายมาก ผ่านแว่นกล่องกระดาษอย่าง Google Cardboard รวมถึงทาง PlayStation ที่ออกแว่น พี เอส วี อาร์ ให้ชาวคอนโซลได้สัมผัสกับประสบการณ์นี้ในราคาเอื้อมถึง จนเมื่อฐานคนเล่นมากขึ้น เกมใหม่ๆที่รองรับก็มีมากขึ้น จากบริษัทมากมายที่เริ่มกล้าลงทุนในเทคโนโลยีนี้ แต่ทางคุณ Palmer Luckey ตัวตั้งตัวตีผู้คิดค้น Oculus Rift กลับเคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ครับ ว่าเทคโนโลยี วี อาร์ ในอนาคตเนี่ย มันคงน่าเบื่อกว่าที่คิด เพราะอย่างมากมันก็เป็นได้แค่เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เชื่อมคนให้ใกล้ชิดกัน และช่วยลดการทำลายสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าหวังจะให้มันพาเราเข้าไปในโลกใบใหม่ โลดแล่นได้แบบ The Matrix หรือนิยายวิทยาศาสตร์ มันอาจจะเป็นเรื่องยากและเป็นไปไม่ได้ สายลมเบาๆริมทะเลที่พัดผ่านใบหน้าอย่างอ่อนโยน ผมสัมผัสได้ถึงเม็ดทรายยิบยับที่แทรกตัวขึ้นในร่องนิ้วเท้า ตอนที่ผมกำลังวิ่งท่ามกลางแสงแดดแสนอบอุ่น คุณคิดว่าเราจะสามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ใน วี อาร์ ได้ไหมครับ ในปี สองพันเก้า เป็นปีกำเนิดของนิยายสัญชาติญี่ปุ่นเรื่องดังอย่าง Sword Art Online โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยของตัวละครหลักในโลกเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผ่านการใช้เทคโนโลยีเรียกว่า Full Dive ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อสมองของผู้ใช้งานเข้ากับโลกเสมือน ความดังของ Sword Art Online เป็นจุดกำเนิดให้คำคำนี้ได้รับการพูดถึงมากขึ้น รวมถึงในปี สองพันสิบแปด ที่คุณสตีเฟน สปีลเบิร์กได้จับนิยาย Ready Player One มาสร้างเป็นหนังจอเงิน จนนำมาสู่คำถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่นเกมเจ๋งๆ แบบนี้บ้าง
Help us save the Oasis.
การผลักดันให้คนได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในเกมมากที่สุดได้เกิดขึ้นมาตลอดหลายปี เริ่มจากทีมวิจัยของมหาวิทยาลัย Northwestern ที่พัฒนาแผ่นพัสดุทรงมน พื้นผิวเบาบางคล้ายกับผิวหนัง ภายใต้ประกอบด้วยเซ็นเซอร์หลายตัวสำหรับทำหน้าที่จำลองการสัมผัสของมนุษย์ โดยคนที่แปะแผ่นนี้บนร่างกายจะสัมผัสได้ถึงแรงกดและการจับจากคนควบคุม ทำให้ผิวหนัง วี อาร์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทั้งในเรื่องการสื่อสารทางไกล ทางการแพทย์ ครอบคลุมถึงการเล่นเกม แต่ว่าทั้งหมดนี้ยังอยู่ในรุ่นต้นแบบเท่านั้นนะครับ จากนั้นขยับจากผิวหนังมาที่มือครับ อวัยวะส่วนสำคัญที่ทุกคนใช้ในการเล่นเกม ถ้าเราสามารถขยับนิ้วมือได้อิสระ สัมผัสได้ถึงแรงต้านของคันโยก และรู้สึกถึงแรงกดตรงนิ้วมือที่เกิดขึ้นจากการจับ ก็น่าจะช่วยเสริมให้การเล่นเกมสมจริงขึ้นไปอีกระดับ ถุงมือ วี อาร์ จึงเกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์นี้ครับ โดยตอนนี้บริษัทเจ้าใหญ่ๆ ที่ลงทุนวิจัยเรื่องนี้จริงจัง ก็มีทั้ง HaptX บริษัท Dexta Robotics รวมถึงทาง Tesla ด้วยครับ ไหนๆ พูดถึง Tesla หน้า Elon Musk ต้องมา กับนักธุรกิจไฮเทค เจ้าของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเจ้าใหญ่ และบุคคลที่ปั่นบิตคอยน์ซะยิ่งกว่าจักรยาน แต่จากความรู้ความสามารถสมญานามที่ชายคนนี้ได้รับ ก็คือโทนี่สตาร์คในโลกของจริง จากสิ่งประดิษฐ์ความคิดสร้างสรรค์ทำให้ผลงานของแกแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึง Tesla Suit เครื่อง วี อาร์ แบบสวมใส่ร่างกายเต็มลำตัว ที่พกความสามารถในการสร้างสัมผัสเทียมให้กับผู้สวมใส่ ให้รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นแบบสมจริงเต็มพิกัด ผ่านการสร้างความร้อนและแรงสั่นสะเทือนที่ติดตั้งอยู่รอบตัวชุด พร้อมเทคโนโลยี Motion Capture จับการเคลื่อนไหว หากเราขยับไหล่ซ้ายหรือเคลื่อนแขนไปมา ตัวละครในโลกเสมือนก็จะแสดงออกมาในท่าทางเดียวกันเป๊ะๆ และสำหรับคนที่กลัวว่าจะมีสายระโยงระยางตอนใช้งาน ทางคนออกแบบก็แก้ปัญหาด้วยการใช้พลังงานจาก power bank ที่ติดตั้งอยู่ตรงด้านหลังของเสื้อ พร้อมรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เออ เท่าไหร่ เท่าไหร่ สำหรับตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาและยังไม่วางจำหน่าย ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวล ผมเลยลองคิดเล่นๆนะ ว่าถ้าผมเล่นเกม Battlefield โดยสวมใส่แว่น วี อาร์ ใช้เครื่อง Catwalk จำลองการเดิน ถือจอยปืนในการยิง สวมถุงมือ HaptX ในการเล่น และสวมเสื้อ Tesla Suit ทั้งตัวเลยเนี่ย มันก็น่าจะให้ความรู้สึกที่สมจริงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ท้ายที่สุดต่อให้จะมีสุดยอดอุปกรณ์ที่สามารถจับการเคลื่อนไหวตัวเรา มีระบบสั่นและตอบสนองดีมาก ครบทุกอวัยวะเลยก็ตามเนี่ย แต่ตราบใดที่เรายังสัมผัสได้ถึงแว่น วี อาร์ ที่แบกอยู่บนหน้า และการเคลื่อนไหวร่างกายที่มีอุปกรณ์ติดตัวตลอดเวลา แตกต่างไปจากชีวิตประจำวัน เราก็คงไม่สามารถพูดได้เต็มปากครับ ว่านี่คือการ Full Dive อย่างแท้จริง ฉะนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่จะแก้จุดบอดนี้ได้ ก็คือการมองข้ามเรื่องกายและไปเจาะที่สมองครับ
Neuralink's allow Pager to do is to play his favorite video game, Pong.
ลิงที่กำลังเล่นเกมพอง และโต้ตอบกับเกมได้ทะมัดทะแมงราวกับมนุษย์ ภาพนี้ไม่ได้มาจากในหนังเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes นะครับ แต่เป็นของจริงเรื่องจริง จากบริษัท Neuralink ที่โชว์ความสามารถในการฝังชิปไร้สายบนสมองลิง และทำให้ลิงตัวนี้สามารถเล่นเกมได้คล่องแคล่วผ่านความคิดตัวเอง ซึ่งคลิปลิงเล่นเกมเนี่ยก็เพิ่งเป็นไวรัลไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และนับเป็นวิทยาการที่ใหม่มากๆนะครับ จากบริษัท Neuralink ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบหก ด้วยฝีมือของ เอลอน มัสก์ และผู้ร่วมทีมอีก หก คน โดยมีจุดมุ่งหมายข้อเดียวเลยครับ นั่นคือคิดค้นวิธีเชื่อมต่อสมองมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์ เนื่องจากโลกในอดีตถึงปัจจุบันนี้ วิธีการควบคุมเครื่องจักร ถ้าไม่ทำด้วยการใช้อวัยวะในร่างกาย ก็ต้องใช้คำสั่งด้วยเสียงหรือสายตาใช่ไหมครับ แต่การคิดส่งกระแสจิตเพื่อสั่งการคอมพิวเตอร์ให้เปิดปิด ทำนู่นทำนี่ ยังไม่มีเทคโนโลยีตัวไหนที่เอื้ออำนวยให้เราทำแบบนั้นได้ จนเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ครับ ทาง Neuralink ก็ได้ออกสินค้ารุ่นต้นแบบในชื่อ Link ศูนย์จุดเก้า สำหรับการใช้งานหวาดเสียวนิดนึงนะครับ เพราะจะต้องผ่าตัดเปิดกะโหลก และฝังชิปขนาด สี่คูณสี่ มิลลิเมตร โดยตรงแถบสีขาวๆเนี่ยก็มีไว้เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับสมองครับ จากนั้นเย็บปิดสมอง ทาง Neuralink เขาเคลมว่าในขั้นตอนนี้จะทำจบได้ในหนึ่งวัน ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล และเดินทางกลับบ้านได้เลย โดยคุณสมบัติพื้นฐานของเจ้า Link ศูนย์จุดเก้า ก็จะคล้ายกับ Smart Watch นั่นก็คือการจับอัตราการเต้นของหัวใจ และวัดประสิทธิภาพการนอน ซึ่งก็ได้มีการนำไปทดลองในสัตว์ ด้วยการลองติดตั้งชิปตัวเนี้ยในสมองของหมูนาน สอง เดือน ก็พบว่าตัวอุปกรณ์สามารถจับคลื่นสมองของหมูตอนขยับตัว หรือตอนที่หมูนำจมูกไปสัมผัสกับวัตถุต่างๆ ซึ่งมาถึงตอนนี้หลายคนจะเริ่มสงสัยนะครับ ว่าถ้ามันทำได้แค่นี้ แล้วจะเปิดกะโหลกเสี่ยงตายทำไม ก็ใส่สมาร์ทวอทช์มันไม่ง่ายกว่าหรือไง จริงๆ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ ว่าทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ขั้นแรกๆของการพัฒนา ทำให้เท่าที่ทำได้ตอนนี้เนี่ยจึงเป็นเพียงการอ่านข้อมูลที่เกิดขึ้นในสมอง แต่สิ่งสำคัญที่จำเป็นต่อเกม Full Dive และยังทำไม่สำเร็จเลย ก็คือการเขียนและป้อนข้อมูลในชิปตัวนี้ให้กลับเข้าไปในสมอง เพื่อให้เกิดการรับรู้ข้อมูลชุดใหม่ๆ ซึ่งถ้าวันนั้นมาถึง อย่าว่าแต่ Full Dive เลยครับ ทั้งการรักษาโรคทางสมอง หรือการป้อนความรู้เข้าสู่สมอง โรงเรียนก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องย้ำอีกรอบครับว่าอีกนาน และไม่มีใครรู้เลยครับว่ามันจะสำเร็จตอนไหน อาจจะ ยี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือหลักร้อยปี แต่ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเมื่อถึงในวันเวลาที่เหมาะสม มันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อย่างเช่นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วเครื่องเท่าฝ่ามือ ที่เร็วแรงกว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะสมัยก่อนไม่รู้กี่เท่า จนมาถึงตอนนี้เรามีติดมือกันทุกคน มีอยู่ทุกบ้าน การที่บริษัทยักษ์ใหญ่จากทั่วทุกมุมโลกสนใจใน วี อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Tesla Google หรือ Facebook ที่เพิ่งประกาศฟอร์มทีม Metaverse เพื่อพัฒนาสังคม Facebook ให้เป็น Metaverse เต็มตัว ผ่านเทคโนโลยี วี อาร์ ก็ล้วนนับเป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่ถ้าพูดถึง Full Dive เนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวอีกนานกว่าจะพร้อมครับ ทั้งเรื่องราคา ถ้ามันมีจริงๆ ทุกคนจะซื้อมาเล่นได้หรือเปล่า การที่ร่างกายต้องหลับไหลเป็นเวลานานๆ ก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยมาเกี่ยวข้องด้วย เกมที่เล่นเนี่ยมันจะมีบั๊กอะไรไหม ถ้ามีปัญหาระหว่างการเล่นจะทำยังไง บางคนที่อาจจะเบื่ออยากจะหลบหนีโลกความเป็นจริง เข้าสู่โลก วี อาร์ ก็อย่าลืมนะครับว่าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ บริษัทยักษ์ใหญ่และการโฆษณาก็จะตามไปหลอกหลอนเราถึงในเกมแน่นอน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามอง น่าตื่นเต้น และก็น่ากังวลในเวลาเดียวกัน คงไม่มีใครการันตีได้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่เทคโนโลยีในอนาคตจะออกมารูปร่างหน้าตายังไง มันก็มาจากสิ่งที่คนยุคนี้คิดและจินตนาการไว้นี่แหละ จริงไหมล่ะครับ